สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับเซลโยจะมารีวิวรถนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ ตัว สองจุดเจ็ด V นะครับ ตัวนี้เป็นซินนะครับผม เป็นรถ เอส ยู วี ที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับผม ตัว เอส ยู วี ตัวนี้ นี่ครับ ตระกูลตระกูล Toyota นี่น่าใช้อยู่แล้วครับผม ตัวนี้เป็นตัว สองจุดเจ็ด V เบนซินนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ ก่อนที่เราจะไปชมนะครับ ฝากกดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับผม อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นตัวไฟนะครับ แอล อี ดี สวยงามนะครับผม ลงมาด้วยชุดแต่งสเกิร์ตพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผม ตัวนี้นะครับ เราติดตั้งให้นะครับ สวยงามเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ ตามมาด้วยแม็กอลลอยนะครับ เดิมจากศูนย์เลยนะครับผม ตัวนี้ครับ ยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ อ่า ด้านข้างมีสติกเกอร์ ที อาร์ ดี ติดให้สวยๆเลยนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ โลโก้ Fortuner นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นชุดแต่งนะครับ สวยงามมากนะครับผมตัวนี้ อ่า ชุดแต่ง ปึ๊บ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้ เอา เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ นี่ครับผม ด้านในโทนสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ผิดน่าจะเป็นตัว Midnight Shine นะครับ ตัวนี้นะครับ โทนด้านในสีดำสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ตัว Midnight Shine สองจุดเจ็ด V เบนซินนะครับผมตัวนี้ ออโต้นะครับ สวยงามมากเลย Toyota Fortuner ตัว สองจุดเจ็ด ตัว V เบนซินนะครับผมตัวนี้ ปฏิพัฒน์ออโต้เรานะครับ ขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลย